ใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองอยู่ในช่วงนี้นะคะ จะกู้ผิวสู้ฝุ่นยังไงดี อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่กลับบ้านมาก็คือทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแต่งหน้าก็แนะนำว่าควรจะต้อง double cleansing ด้วย จะใช้เป็น micellar water cleansing oil หรือว่าเป็นแบบ cleansing balm ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่สะดวกสกินแคร์ในช่วงนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือกลุ่ม antioxidant ก็คือวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E และในช่วงที่ผิวเราระคายเคืองอยู่นะคะ ผิวจะต้องการการปลอบประโลมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ วิตามินที่แนะนำนะก็คือเป็นกลุ่มวิตามิน บี สาม หรือวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวนะ โดยอาจจะใช้เป็นวิตามิน B แบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็นพวกเซรั่มหรือว่าเป็นครีมก็ได้ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ความชุ่มชื้นของผิวเป็นสิ่งสำคัญ โดยช่วงนี้นะคะเราจะเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นผิวที่เพียงพอ แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการเสริมชั้นผิวด้วย ถ้าเป็น routine ในตอนกลางคืนนะคะ ถ้ามีเวลาก็อาจจะใช้กลุ่มมาร์กหน้านะคะ ในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอีก และ routine ตอนกลางวันนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือครีมกันแดดนี่คือสกินแคร์นะคะ ที่จำเป็นที่เราคัดมาแล้วว่าในแต่ละขั้นตอนจำเป็นมากๆสำหรับกู้ผิวในช่วงที่ฝุ่น พี เอ็ม เยอะขนาดนี้ ลองไปปรับใช้ดูนะคะมาผิวดีไปด้วยกันอย่าลืมกดติดตามไว้นะ